เนี่ย โบกี้ชั้นสามปรับอากาศนะครับ รถนั่งปรับอากาศ
ชื่นใจ
เย็นไหม
หลายปีแล้วไม่เคยมีเย็นเจี๊ยบเลย
เอาหลายปีไม่เคยมี
ไม่เคยมีเพิ่งมีวันเนี้ย
อ๋อเย็นเจี๊ยบเลยครับแม่ค้าบอกเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้มาอยู่ที่ชุมทางบางซื่อครับ จะไปขึ้นขบวนรถหนึ่งสามห้านะฮะไปดูรถ โดยสาร ชั้นสามปรับอากาศ มาถึงนี่เจอรถสินค้าครับขบวน น่าจะเจ็ดสองห้านะฮะจอดขวางทางอยู่ ท้ายอยู่นู่นแล้วฮะ แต่หัวนั้นไปได้ครับ ขบวนเจ็ดสองห้านี่ ถามเจ้าหน้าที่รอ จอดทิ้งรอหัวสักพักแล้วนะฮะ ชานชาลาสามรถ ขบวนสินค้าเจ็ดสองห้าก็จอด คานะครับแต่โชคดีที่ว่า ทางด้านทิศเหนือนะเว้นทางไว้ถ้าขวางทั้ง ด้านเหนือและก็ด้านใต้เนี่ยน่าจะเดินทางลำบากครับช่วงเช้าผู้โดยสารเดินทางออกมาจากสถานีกลางนั้นก็เยอะ หอบกระโปรงกระเป๋าในใบใหญ่กันทั้งนั้นเลยครับ ขบวนเก้าเจ็ดห้ารถคีหะหนึ่งแปดสามไปราชบุรี กำลัง จะเข้าชานชาลาสองนะครับ มองไปที่ด้านหน้าของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับหัวรถจักรอัลสตอมนั้นวิ่งออกมา น่าจะเป็นหัวนี้หรือเปล่านะฮะมารับขบวน เจ็ดสองห้า ในส่วนของคีหะหนึ่งแปดสาม เห็นไฟ หน้าสาดเข้ากับตัวรถสินค้านะสะท้อนแสงมา รถนั้นกำลังเลี้ยวเข้า ชานชาลาสอง เสียงหวีดมาแล้วคน ที่พร้อมโดยสารไปกับขบวนนี้ก็รอกันอยู่นะ ไหนจะมีเก้าศูนย์เก้ากับเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็รถรอยัลบลอสซัมนะที่จะไปสวนสมพิพัฒน์ด้วย หันหลังกลับมาครับรถจากอัลสตอมนั้นเข้ามาแล้ว น่าจะใช่แล้วครับ มาทำขบวนเจ็ดสองห้านะฮะ โอ้มีน้ำอะไรเนี่ย แล้ว ยี่ห้าหนึ่งแปดสามครับ เปิดหวีด รถออกตัวมาแล้วครับ เป็นรถชุดที่สองนะครับ สูงใหญ่จริงๆ เดินทางปลอดภัยท่องเที่ยวให้สนุกสนานครับ สำหรับตอนเช้านะครับ ก็มาถึงสถานีกลาง หกโมงครึ่งแล้วนะฮะ เราจะเดินเข้าสถานีกลางที่ประตูห้า บรรยากาศ ช่วงเช้าของการเดินทางนะครับ ตรง ทางเข้า ประตูนะ ก่อนจะขึ้นชานชาลา ยังไม่มีใครมายืนนะแสดงว่ารถยังไม่ขึ้นมาเทียบนะครับ ส่วนป้ายว่างๆนี่ก็เดิมทีนั้นเป็นป้ายของรถความเร็วสูง ถูกเอาออกหมดแล้วครับ เหลือว่างๆอย่างเดียว นี่ฮะว่างไม่ใช่แท็กซี่นะบอกป้ายว่างแล้วจะไปได้ ทางโน้นก็ว่างครับ อันนี้เป็นตารางรถเที่ยวเช้านะครับเจ็ดโมงสิบรถหนึ่งสามห้า เจ็ดโมงครึ่งรถ รถเร็วไปเด่นชัยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ รถด่วนพิเศษไปสุราษฎร์ธานีขบวนที่สี่สาม สายหน่อยแปดโมงสี่สิบห้าก็ รถด่วนหนองคายขบวนเจ็ดห้า เก้าโมงห้านาทีรถด่วนพิเศษที่เจ็ดไปเชียงใหม่ สิบโมงครึ่ง รถด่วนเจ็ดหนึ่งไปอุบลราชธานีฮะ อยู่ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร ผู้คนนั้นไม่เยอะครับ จุดจำหน่ายตั๋วนี่ ยี่สิบช่อง ยี่สิบ ยี่สิบกว่าช่อง แต่ว่ามีเจ้าที่ประจำตู้ ไม่เยอะครับเพราะว่าผู้โดยสารก็ไม่ได้เยอะ บริเวณ ที่นั่งคอยด้านหน้าของจุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร ใช้ ม้านั่ง ทรงไข่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของการรถไฟนะครับมีอยู่ทุกจุดเลย ทั่วประเทศนะที่วางม้านั่งแบบนี้เอามาอยู่ในที่ สถานีกลางด้วยนะครับแล้วก็ตรงโน้นครับเป็นที่วางโชว์ของเก่านะฮะ ชุมชนบางซื่อแอดวันวาน วางเครื่องไม้เครื่องมือที่เคย ทำสถานี เมื่อครั้งเก่าก่อนของเก่าใครชอบดูก็ต้อง มาที่นี่แหละฮะ นี่ครับเป็นของเก่าเป็นตู้เซฟเก่าโต๊ะเก่าอุปกรณ์ตรวจตั๋วเก่า ระฆัง แล้วก็มีตั๋วแบบแข็งมาจอดมาโชว์มาตั้งโชว์ไม่ใช่จอดนะมีเก้าอี้นาย สถานีโต๊ะนายสถานี มีเครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นนะครับ ผู้โดยสารรอขึ้นขบวนหนึ่งสามห้าครับ วันนี้รถเร็วหนึ่งสามห้านั้นใช้ รถบชสปนะฮะโบกี้ชั้นสามปรับอากาศ ตอนนี้รอสแกนตั๋วเข้านะครับ ตั๋วโดยสารนี่ใช้การสแกนเข้าจาก คิว อาร์ Code นะฮะ คือไม่ต้องตรวจอะไรแล้ว เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ มีการใช้สแกนตั๋วนะเข้า ก็จะง่ายๆหน่อยบันไดเลื่อนนะครับใช้สีไฟสีนะฮะมันติด เดินทางขึ้นนี่คือสายอีสานนะครับแต่ถ้าเป็นสายใต้นะใช้สีแดง ทางขึ้นนะบางคนบอกแสบตานะครับ โอ้ไม่ใช่นี่รถหนึ่งสามห้า ได้ยินเสียงประกาศ เดี๋ยวเราไปดูหัว หัวนะดูไม่ทันครับ ส่วนชานชาลาหนึ่งเป็นรถเด่นชัยครับ บรรยากาศการขนของ เพื่อมาขึ้น นี่มีป้ายติดไว้ฮะคันที่ห้าที่หก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟกำลังเทียบชานชาลา ขอให้ผู้โดยสาร
การเดินทางดูสะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นชานชาลาจาก ตัวรถนั้นสูง เดินเข้าง่ายเข็นของง่ายมีรถเข็นให้ด้วย อันนี้เป็นรถโบกี้ชั้นสองชั้นสามนะครับบสสหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ที่นั่งนั้นจะเป็นชั้นสามครึ่งหนึ่งครับตรงนี้คือชั้นสาม อีกครึ่งหนึ่งคือชั้นสองครับชั้นสองนั่ง เนี่ยทำให้นั่งแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะดีมากเลยไม่ปวดหลังฮะ อันนี้โบกี้ชั้นสองครับบชทแปดสี่ ชั้นสองพัดลมครับนี่ขอแบบชั้นสองพัดลมนี่ก็พอแล้วครับ เบาะที่นั่งอะไรมันดูสบาย และตัวสุดท้ายครับที่เรามาบชสปหนึ่งครับ โอ้นี่คันแรกเลย เนี่ย โบกี้ชั้นสามปรับอากาศนะครับ รถนั่งปรับอากาศชั้นที่สาม ไป อุบลราชธานีขบวนที่หนึ่งสามห้า เห็นป้ายนะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ก็มีผู้โดยสาร <coughs> เดิน ทางมา เดี๋ยวจะไปกับขบวนนี้ครับ นี่คือทางข้ามครับทางข้าม ด้านหลังรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปรังสิตนะครับกำลังเข้าเทียบทานชานชาลา อันนี้ท้ายขบวนครับ รถปรับอากาศ แล้วเราก็เดินเข้ามาครับ โอ้ทางโน้นขบวนสิบเข้ามาพอดี โอ้โห มาจากเชียงใหม่นะครับ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำมาก ห้องน้ำเป็นแบบ นั่งชักโครกแล้วนะฮะ ปรับปรุง โอ้ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ
ชื่นใจ
เย็นไหม
หลายปีแล้วไม่เคยมีเย็นเจี๊ยบเลย
เอาหลายปีไม่เคยมี
ไม่เคยมีเพิ่งมีวันเนี้ย
อ๋อเย็นเจี๊ยบเลยครับแม่ค้าบอกเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย
ขายอาหารนะฮะ ผลไม้
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เออแม่ค้าบอกเย็นเจี๊ยบ
โอ้ยชื่นใจ เดี๋ยวหนุ่มโอ้ยหนุ่มมีหลาย หลายลังหลายกระเป๋าเลย หนุ่มมาเข้ามาก่อน
การค้าการขายยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ปิดประตูให้ด้วยแม่ค้า อันนี้เป็นผ้าม่านรถออกแล้วนะครับ มีผ้าม่าน แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ ที่แอร์เป่าลงนะฮะ อยู่ตรงกลางนะครับเป่าออกด้านข้าง เย็นแล้ว
เย็นเย็นจนหนาว
เอาเย็นจนหนาวนะเสียงรีวิวจาก ผู้ใช้บริการจริงครับ <laughs> บอกว่าเย็นจนหนาว ด้านล่างนั่นเป็น โรงรถจักรนะครับ แอร์นี่เย็นจนหนาวเลย แต่ไม่รู้จะหนาวได้กี่วันนะฮะสำหรับการนำรถปรับอากาศ ชั้นสาม มาใช้ พ่วงไปกับขบวนหนึ่งสามห้าอันนี้ครับเราผ่านโรงรถจักรดีเซลบางซื่อแล้วนั่นคือรถอัลสตอม แล้วก็หัวรถจาก ที อี เค ครับ ฮิตาชิฮิตาชิ คิว เอส วาย เพียบเลยครับข้างล่าง
ซ่อม ซ่อม
อันนี้อยู่ท้ายขบวนนะฮะ มีห้องน้องห้องน้ำเอ้ยมีอ่างล้างมือล้างหน้า อยู่ในตัวรถแอร์นะเสียงเงียบมากครับ สำหรับรถ ปรับอากาศชั้นสามเราผ่านจตุจักรนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดไปฟังเสียงด้านนอกกัน อันนั้นเป็นรถโบกี้ ชั้นสองนะครับ เสียงด้านนอกครับ ตู้แอร์
ตัวคนเดียวยังแข็งแรงไปได้
บจสปหนึ่งนะครับรถปรับอากาศ จะพ่วงไป กับขบวนรถหนึ่งสามห้าแล้วก็พ่วงกลับกับขบวนรถหนึ่งสามหกก็คือสองเที่ยวนะครับเที่ยวไปกับเที่ยวกลับ ไม่รู้ว่าจะพ่วงตลอดไปหรือว่าแค่ทดลองใช้แค่วันที่แปดวันที่เก้านะครับเที่ยวไปกลับ ตอนนี้เรากำลังถึงวัดเสมียนนารีฮะ นี่ทางแรมทางขึ้น
ค่ารถค่ารถที่มาเนี่ย สองร้อยสามสิบห้ารถไฟฟ้ายี่สิบห้ายี่สิบห้าอันนี้ ขาขาขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันมาแพง ใช่แต่ว่าทำไมขากลับไปรถ วันนั้นขึ้นมา อ่า รถเปิดดีเซลนะ มันไม่ใช่ แอร์ แอร์มา
มีรถจอดดอนเมืองแล้วนะครับผู้โดยสารขึ้นมาเพิ่มแล้ว ตู้แอร์แล้วงงกันครับ
เขาจะจีบครับผม
รถเตรียมออกแล้วนะครับ จอดที่ดอนเมืองไม่มีอะไรมาวางพาดไว้ให้เดินข้ามในส่วนของตู้ปหนึ่งบชปหนึ่งนะแต่ว่าฝั่งนี้มีอยู่ รถกำลังออก ความเร็วเก้าสิบ รถปรับอากาศชั้นสามครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลย รถนั่งปรับอากาศ ปลายทางอุบลราชธานีก็ไม่รู้ว่า จะเปิดใช้บริการแค่วันที่แปดกับเก้านะฮะคือไปแล้วกลับ หรือว่า พ่วงแบบนี้ยาวเลย ออกเดินทางแล้วนะฮะ เดินทางปลอดภัยทุกท่าน